ทุกคนผักบุ้งแบบนี้อย่าโยนทิ้งนะ มาค่ะนำมาทำตามนี้เก็บกินได้ทันทีไม่ต้องซื้อผักบุ้งอีกต่อไปเลย นี่เป็นผักบุ้งแก้วนะคะที่ซื้อมาทำอาหาร ใครเป็นแบบแม่ผึ้งบ้าง เราก็จะตัดเอาเฉพาะส่วนบนไปทำอาหารนะคะ ส่วนล่างเนี่ยเราก็จะโยนทิ้ง จะมาบอกทุกคนว่าอย่าทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะ เราสามารถนำส่วนนี้ไปปลูกได้แบบง่ายๆ แล้วก็มีผักบุ้งกินโดยไม่ต้องไปซื้ออีกเลยค่ะ แค่เรานำส่วนที่ตัดไว้มาแช่น้ำนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปไม่ต้องเยอะมากนะทุกคน แค่พอให้เขามีความชื้นค่ะ แล้วรากตรงที่อยู่ตรงตาเนี่ยนะคะ ตาผักบุ้งเนี่ย เขาก็จะได้เติบโตลงมา สามารถนำไปปลูกต่อได้ ทุกคนอันนี้เป็นผักบุ้งที่แม่ผึ้งแช่น้ำไว้ประมาณ 2-3 วัน ก็จะเห็นว่ามียอดผักบุ้งเนี่ยนะคะ โตออกมาแบบนี้เลย ส่วนด้านล่างนี่ค่ะรากแบบยาวตรึมเลยทุกคน ผักบุ้งแบบนี้เราก็สามารถนำไปปลูกได้เลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันว่าแม่ผึ้งจะปลูกยังไง นี่เลยค่ะ ผักบุ้งพร้อมปลูกมีรากแล้วก็มียอดขึ้นมาเรียบร้อย ทุกคนนำมาเลือกดูอีกทีนะคะ อันไหนที่ไม่มีรากหรือเน่าก็ให้แยกทิ้งไปเลยค่ะ เราจะเอาเฉพาะต้นที่มีรากแข็งแรงแบบนี้นะคะ ไปปลูกได้ มาดูวิธีการปลูกผักบุ้งกันค่ะ เราก็จะใช้ภาชนะนะคะ กระถางกะละมังหรือว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเจาะรูนะคะ ใส่ดินลงไปเล็กน้อยที่ก้นกระถางแบบนี้ เพื่อให้ผักบุ้งโตเร็วแล้วก็ได้รับสารอาหารนะคะ แม่ผึ้งก็จะใส่ปุ๋ยคอกโรยลงไปเล็กน้อยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้หรือใครที่มีดินเหนียวนะคะ หรือดินติดกระถางอยู่แล้วก็สามารถปลูกได้เลย ก็จะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ พอให้ท่วมดิน ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณดินโคลนแบบนี้นะคะ นี่ มีสารอาหารใส่ปุ๋ยครบถ้วน เราก็นำผักบุ้งค่ะที่มีรากเรียบร้อยแล้วนะ สามารถที่จะนำลงไปปักในกระถางได้เลย นี่นะคะ รากตึมๆแบบนี้ เอาส่วนที่เป็นรากปักลงไปในดินโคลนเลยค่ะ ยิ่งรากยาวๆทอดยอดอย่างนี้ก็จะยิ่งโตไวค่ะ แล้วก็แข็งแรงด้วย ปักลงไปได้ง่ายๆเลย เพราะว่าดินเราเป็นดินโคลนนะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งแก้วนะคะ เขาจะชอบน้ำชอบดินที่มีความแฉะ ผักบุ้งแต่ละประเภทก็จะปลูกแตกต่างกัน ถ้าเป็นผักบุ้งจีนนะคะ ก็จะปลูกในดินธรรมดาไม่ต้องเป็นดินโคลน ส่วนผักบุ้งแก้วนะคะ ที่เราทำก๋วยเตี๋ยวนะ ใส่เย็นตาโฟแบบนี้นะคะ แล้วก็ผักบุ้งไทยที่เป็นผักบุ้งแดง ทานกับส้มตำทานกับยำ ก็จะโตได้ดีในดินโคลนนะคะ แล้วชอบที่มีน้ำขังแฉะๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แค่ปลูกโดยการปักลงไปนะคะ เพียงแค่1นาทีก็เสร็จแล้ว มาดูค่ะ ผักบุ้งที่แม่ผึ้งปลูกไว้ในกระถางนะคะ นี่ก็ได้ประมาณ 7 วันนะ ก็ทอดยอดออกมาโตไวแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งถ้าปลูกในที่หรือว่ากระถางใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีน้ำเนี่ย เขาก็จะทอดยอดงามมากๆเลย เวลาเก็บเราก็ตัดแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลย ตัดไปทำอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดผัก ทำได้หมดทุกอย่าง แล้วเขาก็จะออกยอดงามๆเนี่ยให้เรากินตลอดไปไม่ต้องซื้อหาเลยนะคะ ถ้าถูกใจสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามสวนแม่ผึ้ง แล้วมาทำสวนเล็กๆในบ้านด้วยกันนะคะ